สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับผม มื้อนี้นะครับก็พามารังวัดที่ครับผม มาซื้อที่ไว้อยู่ที่อำเภอเพ็ญครับ นี่ครับเป็นที่นานะครับ ขนาดประมาณ 7 หรือ 8 ไร่นี่นะครับ ถ้าจำบ่ผิด บัดนี้มื้อนี้กรมที่ดินนะครับ เพิ่นนัดมานะครับ เพื่อสิมารังวัดที่กัน มาสอบเขตกันครับ สอบเขตรังวัดกัน ตอนนี้ก็มากับสาวอีสานครับ แต่ว่าสาวอีสานอยู่ฝั่งทางพู้น อยู่ไกลๆ อยู่เถียงนาพู้นครับ ผมย่างมาสำรวจฝั่งทางนี้ว่า มันสิมีหยังพอสิได้ให้หากินบ่ซั่นเด้นะครับ ก็ว่าก็ฝั่งทางนี้เป็นติดห้วยครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นี่ครับผม ฝั่งทางนี้ติดห้วยครับ มีเป็ดเล่นน้ำพร้อมมื้อนึงนี่ เอ้า ไปทางไหนแล้ว นี่ครับ ติดห้วย เป็นตามานั่งซิดปลาห้วยเล่นดีดีครับ ส่วนฝั่งทางนี้ ฝั่งทางพุ้นก็ติดห้วยกันครับ แต่ว่าเป็นห้วยน้อย คือเป็นห้วยเป็นคลองสาธารณะนะครับ ถ้าเบิ่งว่าสิเอารถลงทางใดได้ แต่ว่ารถพวกผมก็ลงมาแต่ทางพุ้นแหละครับ ทางบ้านอีหยังบุ บ้านเชียงหวาง เชียงแบง อีหยังบุ ผมก็จำชื่อบ้านบ่ได้ ก็มาซื้อที่เพิ่นไว้ ซื้อแต่โดนแล้วล่ะครับ แต่ว่ากรมที่ดินหัวแต่นัดมารังวัดมื้อนี้ นี่ครับ เป็นที่พื้นที่จากต้นไม้ต้นนี้แหละครับ ฮอดสุดแนวเขตต้นไม้พอดีครับ ไปพู้น ไปไกลๆ พู้นครับผม อันนี้เจ้าของนาเก่าเพิ่นก็หัวแต่เกี่ยวข้าวออกครับ ปีหน้าก็สิได้มาลุยเอง อยู่แถวทางนี้แหละครับผมว่านี่ แต่ว่าเบิ่งดินแล้วรถไถน้อยไถบ่เข้าแท้ๆ ครับ มันเป็นดินห้วยดินถ้ำ ดินเหนียว นี่ครับ บรรยากาศครับผม หม่องหากินใหม่ แต่ว่าไกลแหน่จักหน่อย ไกลแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาถ่าเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเจ้าของนาเก่าเพิ่นบ่ค่อยได้เพียรเอาเข้าปานใดครับ เบิ่งหญ้า หญ้าเกิดหลาย นี่ครับ โอ้ เฮามาช้าโพดครับ ถ้ามาเร็วกว่านี้สิเห็นดอกหญ้าอยู่ มันสิมีดอกหญ้าขึ้น นี่ เดี๋ยวผมพาหมุนมาเบิ่ง ดอกหญ้าทางแถวบ้านผมก็บ่ค่อยมีแล้วเด้ครับ ดอกหญ้านี่ นี่ไหมครับ นี่เป็นดอกหญ้าซุ่มจั่งซี้ แถวบ้านผมก็บ่ค่อยมีแล้วครับ แต่ว่านี่มันแห้งแล้ว ถ้าเฮามาเร็วกว่านี้มันสิเป็นดอกเหลืองๆ งามๆ นี่ครับ ยามเขาไปจัดนำทุ่งดอกไม้ นำงานต่างๆ ครับผม หลาย หลายคัก ก็นะครับ โอ้ จั่งใด๋สิย่างฮอด แต่ว่าพูดถึงว่าฮอยคนใส่หนูก็หลายอยู่ครับ เป็นตามาสั่นตอกอยู่ พุ้นเด้ บ่มาแล้วครับ ไกลโพด อำเภอเพ็ญพุ้น ห่างจากบ้านผมนี่น่าสิประมาณเกือบ 30 โลพุ้นล่ะครับ ตอนแรกมาซื้อว่าแม่นสิได้แนวทางอันต้นยูคามาฮอดคันแทนาคันนี้ครับ แต่ว่าพอมาเบิ่งแล้วบ่แม่น มันเป็นที่แปลงนี้ ก็เลยเอาได้แปลงใดก็เอาละครับ เพราะว่าตอนมาซื้อก็ผู้ถือโฉนดเพิ่นก็บ่รู้คือกันว่าอันอยู่จั่งใดครับ ว่าเพิ่นมีสองแปลง จักแปลงใดเป็นแปลงใด ซื้อพร้อมกันสองคนครับ แบ่งกันคนละแปลง แปลงหนึ่ง 8 ไร่ แปลงหนึ่ง 7 ไร่ ซุมผมได้ 8 ไร่นี่ละมั้งครับ ถ้าจำบ่ผิด โอ้โห นั่นฮอดสาวอีสาน อีกไกลเติบ เดี๋ยวอันดับต่อไปเดี๋ยวก็สิมาปราบหญ้าปราบหยัง เอาไว้ เอาบักพร้าวเอานั่นมาลงครับผม แต่เดี๋ยวถ้าบ่ฮอดง่ายดอก